แซงมาแซงมา ไลฟ์มาแล้วเดี๋ยวลูกเพจจะได้เห็นโลโก้รถของเรา <laughs> แซงมาแซงมา สวัสดีค่ะลูกเพจวู้ ไปแล้วไปแล้วเอาเราก็จะแซงเขาทำไมเราก็จะให้เขาแซง <laughs> สวัสดีครับคาราวานสัญจรอีเต้ยอีจันนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดลพบุรีและก็นครสวรรค์นะครับสวัสดีลูกเพจวันนี้เราจะไปส่งต่ออุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ PPE ให้กับพี่ๆที่รพสต.เขาแหลมนะครับแล้วก็รพสต.หูกวางนะครับ มันพูดอะไรกันวะ
ไม่รู้
สวัสดีนะครับลูกเพจ
อ๋อ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ระหว่างทางนะว้ายฝนตกอีพี่เมย์ไม่ใช่ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนนะครับลูกเพจเพื่อที่จะเอาของนี่เราใส่หลังรถไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ตรงข้างในนี้ก็เป็นดีนี่ที่เอามามอบให้กับอีจันเมื่อเช้านี้นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างทางตอนนี้เราอยู่เส้นอะไรนะพี่เมย์เส้น
เส้นเอเชีย
เอเชียเนาะนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่นครสวรรค์นะครับที่รพสต.หูกวางเอ้ยใช่หูกวางนะครับ
ที่บรรพตพิสัยฮะ
บรรพตพิสัยนะครับลูกเพจอยู่ระหว่างทางนะครับตอนนี้คาราวานเราเป็นขนาดย่อม3คันนะครับของก็ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับตะกี้ฝ่าฝนมาแล้วที่อุทัย
เส้นไหว้สิงห์บุรีนั่นแหละมีอยู่หย่อมหนึ่ง
สิงห์บุรีใช่ไหม มีอยู่หย่อมหนึ่งนะครับฝนตกหนักเหมือนกันนะตรงนั้นดูแลตัวเองด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยระวังโรคระวังภัยพิบัติด้วยนะครับลูกเพจ ระวัง
หลายจังหวัดฝนเริ่มตก่ทุกวันนะ
ใช ซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยมาซ่านนะคะ
คิดถึงการเดินทางนะเนี่ยเนาะเราไม่ได้ออกบ่อยมากนานมากแล้วอ่ะ
ชิงคิดถึงการเดินทางมากๆเลยนะครับ ภารกิจวันนี้ครับเราจะเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์สิเป็นอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อนะครับที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์ไปมอบให้กับทีมแพทย์นะครับที่
ครับ
คุณหมอพี่เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่ บรรพตพิสัยนะครับรพสต.หูกวางนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ลพบุรีนะครับที่ เขาแหลมนะครับ ใช่บาดาลใช่ไหม
ใช่ถ้าเขาแหลมเนาะถ้าบรรพตพิสัยก็คือบรรพตพิสัยหูกวางแต่ถ้าเป็นเขาแหลมนี่ลพบุรีปะชัยบาดาล
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาแหลม
อ่าใช่ไหมโอเค
กำลังมุ่งหน้าไปนะครับ ลูกเพจอยู่ที่ไหนกันบ้างรับชมอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ฝนลงอีกแล้ว
ฝนลงอีกแล้วดูสิดีนะเมื่อเช้าที่ว่าเราตัดสินใจที่เอาของเอากล่อง PPE เอาไปไว้เอาไปฝากไว้ที่คันข้างหลังเห็นไหมลูกเพจคันนี้เป็นคาราวานเราอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่คันนี้ คันนี้ เขียนไหมนิ้วชี้หนู นี่คันหนึ่งนะครับของที่เป็นกระดาษเป็นลังกระดาษ ฝนจะตกไหมตกแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
นี่ไง
ใช่โอ้ยลูกเพจเราต้องฝ่าฝนอีกแล้วนะคะฝนอีกหนึ่งระลอกแล้วนะคะ เพราะว่าอันที่เป็นกระดาษนะครับลูกเพจของลังที่เป็นกระดาษนะเราตัดสินใจเอาไปใส่รถที่มีหลังคานะคะเพราะฉะนั้นไม่รอดกล่องยุ่ยเตียงกระดาษยุ่ยแน่นอนนะครับดีที่ตัดสินใจตะกี้ทันนะครับขนกล่องกระดาษขึ้นกันหลังกระบะเรียบร้อยแล้วแต่ว่า เกือบนึกขึ้นไม่ทันนะครับว่าโอ้ยจะต้องเอา ไอ้มีที่มีหลังคานะครับเพราะว่ากลัวฝนมันจะตกนะครับอ๋อ
วันนี้พี่เต้ยเอาอะไรใส่รถมาเรามีพาหนะพาเราไปก็คือฟอร์ดเนาะ
ใช่ฟอร์ด
ที่ สนับสนุนมาให้เราได้ส่ง PPE ส่งเครื่องออกซิเจนเนาะ
ใช
แล้วก็ในฟอร์ดนี้ก็จะมีอะไรบ้างของพี่เต้ยที่จะเอาไปมอบให้
่ ในฟอร์ดในตรงนี้ก็จะมีเป็นของดีนี่นะครับเป็นพวกอุปกรณ์ชุดแรกรับต่างๆแชมพู
นี่ ครับ
กระดาษเปียกแป้ง ยาสระผมอะไรเงี้ยของดีนี่นะครับ
สำหรับสมมุติถ้าเราเข้าโรงพยาบาลสนามปุ๊บแรกเริ่มเนี่ยเราจะได้รับถุงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเป็นอุปกรณ์เขาเรียกอะไร
เป็นศูนย์พักคอยอะพี่เป็นศูนย์พักคอยเป็นอุปกรณ์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ที่เห็นข้างหลังรถของทีมเราตรงนั้นนะครับก็จะเป็นพวกถังขยะกักเชื้อเป็นถังน้ำเป็นกระติกน้ำแข็งกระติกน้ำอะไรเงี้ยนะครับซึ่งศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามก็จำเป็นที่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ขยะเนี้ยจะต้องกักเชื้อเพราะว่ามันเป็นเชื้อที่แพร่กระจายได้ง่ายอะไรเงี้ย
เป็นขยะติดเชื้อเนาะก็ต้อง
ใช่เป็นขยะติดเชื้อ
ป้องกัน
โคกสำโรงสวัสดีจ้าโคกสำโรงสวัสดีจ้าสู้ๆครับพี่น้อง
นี่แชร์แล้วบอก
ลืมยังไม่ได้แชร์ในของอีเตย เดี๋ยวหนูแชร์ หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าพี่น้องคนที่กำลังเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้คาราวานอีเต้ยอีจันนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่รพสตหูกวางนะครับเราจะไปมอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อแล้วก็
ครับ
PPE นะครับไอเทมต่างๆป้องกันเชื้อให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่รพสตหูกวางนะครับ คาราวานเราตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปอย่างเข้มข้นและแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ
ฝนหยุดแล้ว
ด้วยสมรรถ ฝนหายอีกแล้วด้วยสมรรถภาพรถก็คือเนาะเร็วมากเลยของฟอร์ดนะครับแล้วก็มือพลขับของเรา <laughs> พลขับของเราก็สุดยอดเลยนะคะอุ้ยซูมอยู่
คนดีคนเดิม
คนดีคนเดิม
เพิ่มเติมคือความหล่อ
ว่าอย่า ไอ้
หล่อสปอร์ตใจดี
ต่อสปอร์ตใจดี
ต่อสปอร์ตใจดีอีจัน
น้องเมย์ขับระวังว่ะ
ครับ
พี่ <coughs> ที่อารมณ์ฮอต
สวัสดีครับพี่อารมณ์ฮอต
ช้า มีไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านครับลำนาลาย
ลำนารายก็ลพบุรีไหม
ลำนาลายใช่ใช่ไหม
ใช่ลพบุรี
ฝนตกพรำพรำที่ลำนารายพอแล้วแล้วลิขสิทธิ์มานะคะ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีเมืองนครสวรรค์ต้อนรับจ้าสวัสดีนะครับ
อ่า
พี่ Facebook ชื่อเขาน่ารักมากเลยนะ
ชื่ออะไร
พี่ก็แค่ผู้ชายเดินดินที่ไร้ตัวตนอายะนะคะ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่นิดใช่ไหมเดินทางปลอดภัยนะคะขอบพระคุณมากครับดูแลตัวเองด้วยนะคะใช่วันนี้ทีมเราเตรียม PPE มาด้วยนะคะป้องกันเราจากพี่เขาป้องกันพี่เขา
จากเรา
จากเราด้วยนะครับป้องกันกันและกันในช่วงสถานการณ์ที่มันวิกฤตหนักหน่วงแบบนี้นะครับนี่คือหนึ่งอย่างที่อีเต้ยอีจันและอีจันทำได้นะครับช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันณนาทีตรงนี้นะครับทำได้เราจะทำครับผมภารกิจของเราพี่เมย์นี่เมื่อคืนก็ไปส่งออกซิเจนเขานะ
อ่า ครับคืนจบประมาณเกือบตีหนึ่งอะ
พี่ ใช่นะครับเพราะว่า เสียงเรียกร้องอีจันมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเราเมินเสียงเรียกนั้นไม่ได้จริงๆ
ใช่มันเยอะมากต่อวันเต้ยแล้วเราก็แบบ เราจะทำยังไงให้เครื่องผลิตเนี้ยออกไปถึงผู้ป่วยได้ต่อวันได้มากที่สุด แล้วคนเราก็ทำเต็ม steam นะนักข่าวเองก็ยังต้องออกสวมชุด PPE ทำอะไรปุ๊บ่
ใช
ต้องออกไปส่งเพราะว่ายิ่งถ้าสมมุติออกไปหนึ่งคนสมมุติพี่ออกพี่ได้สี่เครื่อง
อ่า
ถ้าสมมติพี่มีห้าคนเราออกได้20เครื่องแล้วถ้าเรามีอาสามาช่วยอีกเนี้ยเราก็จะ double เข้าไปอีกนะเต้ยนะออกได้วันละ30
อ่าอ่า
40มากขึ้นตามจำนวน ของคนที่ขอเข้ามามันก็จะเป็นการมันเร็วขึ้นที่จะได้ส่งเขาเรียกเราเหมือนไปช่วยต่อลมหายใจนะเต้ยนะเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ย1
อ่า ใช่
นาทีนี่เราไม่รู้หรอกว่าหายใจอยู่แล้วจะเป็นยังไงแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยมาทำยังไงมันคนรอนะมันนานมาก
เออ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  ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องรีบทำเท่าที่เราทำได้นะครับ
หนึ่งวินาทีเท่ากับหนึ่งชีวิตก็เป็นไปได้นะ
ใช่ใช่ครับ
เนาะเพราะว่ามันหนึ่งชีวิตมันสำคัญมากเลยนะครับหนึ่งชีวิตของผู้ป่วยสำคัญมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่หนึ่งชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันเราปล่อยให้เขาป่วยไม่ได้แล้วพี่เมย์เพราะตอนนี้คือยิ่งมีจำกัดด้วยนะในแต่ละพื้นที่
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แพทย์เจ้าหน้าที่หนึ่งคนเนี่ยไม่รู้ดูผู้ป่วยต่อกี่คนกี่สิบกี่ร้อยคนนะครับลูกเพจ
ถูก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะตรงนี้ก็คือนี่แหละครับ คาราวานตรงนี้กำลังจะไปมอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อถือว่าเป็นอาวุธสำคัญมากๆในสมรภูมิโควิดตรงนี้นะครับไปมอบให้พี่ๆเขาได้อย่างน้อยนะครับPPE
ใช่
ของเรามีมาตรฐานเขาก็อุ่นใจแล้วก็เซฟตัวเองด้วยนะครับในการทำงานหน้างานที่เจอผู้ป่วยโควิดแบบนี้จริงๆนะครับสาธุสาธุบุญรักษาขอบคุณมาก
ครับ ทุกอย่างที่น้องจัดให้เขาก็คือของได้ตามมาตรฐานสเปคของโรงพยาบาลของหมอเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เป็น PPE หน้ากาก N95 หน้ากากอนามัยที่ได้รับรองมาตรฐานจาก
ครับ
WHO นะครับแล้วก็มี
ครับ
N95 ของ อะไรนะของคอมมี่นะครับของคอมมี่ที่มาร่วมบุญกับเราด้วย
อือฮึ
1,000 ชิ้นแล้วก็ให้เราในราคาพิเศษด้วย
ครับผม
ของไดโน่นะครับของไดโนที่บอกไปว่าได้มาตรฐานที่ WHO รับรองด้วยนะครับเกรดของ PPE มาตรฐานEN 14126 นะครับซึ
ครับ
่งขอบคุณมากๆเลยนะครับซึ่งขอบคุณมากๆที่หลายๆที่ดูมาตรฐานตรงนี้แล้วส่งมาให้เราและเราก็กำลังจัดหาอยู่ด้วยนะครับเมื่อวานนี้มีของเซเว่นมาด้วยพี่เมย์
ครับอ๋อ
วันนี้มีของเซเว่นมาด้วยเป็นรุ่นท็อปเลยพี่วีจันบอกว่า
ที่แบบล็อก ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือตัวท็อปใช่ไหม
ไม่กล้าแตะ อย่างนั้นเลยนะครับซึ่ง แพทย์ได้เห็นแล้วพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เห็นแล้วต้องตาลุกวาวอ่ะเพราะว่า
แล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะ
เรา ใช่ใช่มันจะได้สบายมัน safe และมันปลอดภัยเขาด้วยนะครับ
ครับ
มีเครื่องออกซิเจนด้วยนะครับ
อ่าใช่
จากที่เรามีจำกัดไม่พอต่อจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ในมือเราในตอนนี้
ใช่ครับ
ก็ทำงานได้แกร่งกว่าเดิมเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีข้อจำกัดเรื่องทีมเราด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยของเราด้วยนะครับก็จะต้องรักษาระยะห่างนิดนึงเวลาเราออกไปทำงานนะครับโอเค
ใช่ ถูกครับ ใช่ครับ
เนาะโอเค <coughs> ขอบคุณพวกคุณจริงๆขอบพระคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้เราต้องสู้ก่อนนะเราต้องสู้ไปด้วยกันลูกเพจวันนี้ห่อเหี่ยวใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามายอด 17,000 อีกแล้วเสียชีวิตอีก100 กว่าอีกแล้วนะครับ โทรไปคุยกับพี่ๆทีมแพทย์พยาบาลที่เราประสานเนี่ยนะครับเรื่อง PPE ต่างๆบอกน้องเต้ยพี่เหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เหนื่อยเหลือเกินพี่อยากลาออก
โอ้ยสงสาร
คือเราไปต่อไม่ถูกนะพี่เราไปต่อไม่ถูกเลยเฮ้ยพี่
เออ
ทำยังไงได้ นี่ถือว่านี่เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่เราสามารถทำได้แล้วก็ช่วยได้ณตอนนี้นะครับคือเพื่อนมนุษย์ต้องช่วย
ใช่ครับ
กันเองแล้วเนาะ ทำไงได้อ่ะไปต่อไม่ถูกกับคำตอบของแบบนั้นของพี่เขาเลยนะครับ
มันเหนื่อยนะบางทีคนเราเหนื่อยกายเนี่ยนอนพักก็หายนะแต่บางทีพอมันมากมันถาโถมเนาะมันแต่ละวันตื่นมาแบบ
มันเหนื่อย ใช่ใช่ มันเหนื่อยใจอะเนาะ มัน ใช่ใช่ใช่
ท้อ แต่ก็ต้องสู้นะเราต้องสู้แล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดอะตอนเนี้ยนะ save ตัวเองเป็นสำคัญ
ใช่ จริงจริงที่สุดตามต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ใช่เพราะตอนนี้หลายๆคนเจออยู่ในสถานการณ์ที่หลังชนฝาแล้วมันถอยต่อไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
นอกจากจะยอมแพ้แต่เราไม่ยอมแพ้ครับ
ใช่เราต้องสู้ครับ
เราไม่ยอมเราต้องสู้เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับถึงไหนแล้วคะเป็นกำลังใจให้พี่ทีมงานจากสิงห์บุรีหนูเพิ่งผ่านสิงห์บุรีมาเองจ้ะพี่
เนี่ยอยู่ในสิงห์เนี่ยแหละตรงนี้ด่านอะไรไม่รู้
ใช่ด่านตรวจตำรวจพี่ๆสวัสดีครับ พี่เขานั่งพักกันอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> เขาเปลี่ยนเวรกัน ตำรวจเรียกทุกคน ขอบคุณครับ
พี่คะขอบคุณนะคะพี่คันหลังด้วยนะขนของมาด้วยกันขอบคุณมากพี่
ครับ ตะเบะใส่ตำรวจไปแล้วหนึ่งจ้ะอีเตยตะเบะใส่ตำรวจไปเลย
เมื่อกี้ว่าอย่างนี้ค่ะ
พี่พี่ตำรวจหล่อจังเลยค่ะ แซวตำรวจไปแล้วหนึ่ง ยินดีต้อนรับอีจันสู่เมืองสี่แคว
สี่แควนี่พิษโลกปะ
พิษโลก เพลงพิษโลกนี่ก่อนนะ คิดไม่ออก
ขอสักหนึ่งท่อนเอา
คิดไม่ออกอ่ะ
5 วิพอนะ
สองแควสี่เมืองสี่แคว เมืองสี่แควเฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
อืม เออมันเดี๋ยวนะมันคุ้นหู
มันคุ้นหูอยู่ในหัวเนี่ยแหละ พิษรักพิษณุโลกไงอย่าทำให้หนูช้ำใจนะคะคุณลูกเพจค่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจอุ้ยโอเคโอเค โรตีสายไหม ให้แบ็คโฮมด้วยนะอ๋อแถวนี้มีโรตีสายไหมขายเหรอ
เส้นเรากลับไงเส้น
อ๋อ
อะไรเส้นนู้นน่ะสายใหม่เยอะ
เดี๋ยวดูให้จะได้หวานและมีกำลังใจทำหน้ารอบดึก
รอบดึกนะ
<laughs> รอบดึกคิดว่าเนาะวันนี้เราออกเดินทางก็เกือบเที่ยงแล้วนะเที่ยงกว่าเลยด้วยซ้ำ
เออ ใช
เที่ยงก่ว่าเลยด้วยซ้ำแล้วก็คิดว่าจะมุ่งหน้าไปที่นครสวรรค์ในวันนี้บรรพตพิสัยใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่านะครับ
ครับ
ไปถึงปุ๊บขออนุญาตมอบของแล้วใช้เวลาตรงนั้นไม่นานหนึ่งเราต้องรักษาระยะห่างแล้วก็ save ตัวเราเองแล้วก็พี่เขาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราต้องทำเวลาด้วยนะครับไปอีกที่หนึ่งที่
ใช่
ลพบุรีนะครับที่เขาแหลม
ชัยบาดาล
ชัยบาดาลนะครับ เราก็เหมือนกันก็คงจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับพยายามให้ ตรงกับกรุงเทพก่อนพระอาทิตย์ตก จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอันนี้ต้องพยายาม
ไม่ ครับ
นะครับต้องพยายาม พี่เมย์พี่เต้ยกินข้าวยังกินข้าวเช้าตอนประมาณ 10 โมงกว่าๆจ้ากินของเซเว่น <laughs> กินข้าวเซเว่นเร่งด่วนแล้วก็มื้อกลางวันยังไม่ได้กินเลยค่ะวันนี้เตรียมถ้วยร้อนมาเพราะว่าเรา
เร่งด่วน
walk in เข้าไปกินอาหารที่ร้านไม่ได้นะคะเพราะช่วง่นี้เราต้อง
ใช
เพราะว่าช่วงนี้ร้านหลายร้านก็ปิดเลยนะครับ ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้อย่างเดียวเนาะหรือเปล่าประมาณนั้น
อืมเราก็เลยพกมากินบนรถง่าย
ใช่ใช่ใช่เป็นถ้วยร้อนเป็นมาม่าถ้วยร้อนนะครับ คือยี่ห้อถ้วยร้อนเลยใช่ไหม
ๆเป็นของถ้วยร้อนครับ
เป็นของยี่ห้อถ้วยร้อนเลย
ยี่ห้อถ้วยร้อน
ลพบุรีอีก1 กิโลเมตรจริงๆเนี่ยถ้าขึ้นไปเส้นนี้เนี่ยมันจะถึงลพบุรีก่อนใช่ไหม
มันฉีกออกไป
อ๋อมันฉีกออกไป
ใช่ เพราะชัยบาดาลมันก็ไปถ้าเราไปบรรพตพิสัยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ไกลจากชัยบาดาลแล้วเหมือนที่พี่เขาบอกก็ให้วิ่งตากฟ้าแล้วก็เชื่อมมาชัยบาดาล
อืมอืมอืม ลูกเพจเดี๋ยวเต้ยจะพยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีนึงนะครับลูกเพจใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะต้องแวะใส่ชุด
อ่าฮะ
PPE กันด้วยก่อนเข้าพื้นที่นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้บอกให้รู้สถานะก่อนคาราวานอีเต้ยอีจันมุ่งหน้านครสวรรค์นะครับกำลังจะไปมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็เป็นไปมอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อนะครับแล้วก็พวก
ป้อง
PPE นะครับอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่รพสต.2ที่ด้วยกันเป้าหมายวันนี้บรรพตพิสัยที่หูกวางนะครับแล้วก็ชัยบาดาลที่เขาแหลมนะฮะ ลพบุรี2ที่แล้วก็จะกลับกรุงเทพนะครับวันนี้ภารกิจ2จังหวัดรอติดตามอีเต้ยอีจันด้วยนะอีเมอีจันด้วยจ้า นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ใกล้ๆนครสวรรค์กันแล้วกันเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูสถานการณ์ที่นั่นนะครับการแบกของลงการไป ลงพื้นที่นะครับการสถานการณ์การลงพื้นที่ไลฟ์สด ต่างๆให้ดูกันแล้วกันนะครับผมขอนครสวรรค์ขอขอบคุณพี่ๆมากๆยินดีมากๆเลยครับนาทีนี้ช่วยอะไรกันได้ช่วยให้ถึงที่สุดเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันโอเคเดี๋ยวเต้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วภารกิจของเรามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะ
ครับ รอติดตามนะจ๊ะ
อัปเดตนะครับรอติดตามนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยจ้าขอบพระคุณครับ